จะตีหนึ่งแล้วครับผมแต่เราก็ต้องขี่กลับบ้านนนทบุรีอีกเจ็ดร้อยโล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปโคตรตูดเหล็กขี่เวฟรวดเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย โล เพื่อมาซื้อมาม่ากลับไปให้หวานใจจากนนทบุรีมาที่นี่ครับจังหวัดเชียงใหม่โดยมี power bank ของอาซากิรุ่น โฟร์ in วัน ที่จะมาใช้ในระหว่างการเดินทางมารอดูกันนะครับว่าตลอด หนึ่งพันสี่ร้อย โลเราจะใช้เวลาขับขี่กี่ชั่วโมงและมาม่าร้านที่เราจะมากินจะอร่อยแซ่บขนาดไหนหวานใจจะ happy หรือไม่ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไป ลุยกลับบ้านกันต่อ
ลุงหนูอยากกินต้มมาม่าใส่หมูใส่ผักให้ด้วยนะ
ได้ครับแม่หวานใจอยากกินเดี๋ยวลุงจัดให้ เอ้านางหนู ไม่มีหมูไม่มีผักเอาเอาไงดีอะในตู้เย็นโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลย
งั้นไปซื้อให้หน่อยสิอยากกินอ่ะ
ร้านตามสั่งเนาะ
เอาร้านอร่อยอร่อยนะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวลุงไปซื้อให้ลุงรู้จักร้านขายมาม่าร้านเด็ดอยู่พอดี
ขอบคุณครับ
ครับ หวานใจอยากจะกินมาม่าทั้งทีนะทุกคนบอลก็ต้องเป็นสามีที่ดีนะไปจัดมาม่าร้านที่เด็ดที่สุดในประเทศไทยเรียกได้ว่าร้านเนี้ยขายแค่ต้มมาม่าเป็นหลักนะฮะเป็นเมนูขายดีนะครับอินฟูยูทูบเบอร์หลายคนไปรีวิวนะฮะถือว่าน่ากินมากๆฮะนั่นก็คือร้านฟ้าธานีตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ห่างนนทบุรีเจ็ดร้อยโลภารกิจครั้งนี้เราจะหวดไปแล้วหวดกลับทันทีครับผมเพื่อรีบเอาต้มมาม่านะมาให้หวานใจได้ทานให้นางได้หายอยากนะใส่หมูใส่ผักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวไปฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าบอลจะกลับมาถึงบ้านตีเท่าไหร่หรือว่ายันหวางหรือเปล่านะแล้วมาม่าร้านฟ้าธานีจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะฮะจะใช้ระยะเวลาเดินทางไปกลับกี่ชั่วโมงค่าน้ำมันกี่บาทว่าแล้วไปครับผมไปลุยกันแล้วตอนนี้คือสิบโมงแล้วจะถึงกี่ทุ่มแล้วครับเนี่ยลุย โอ้ยบ่ายโมงครึ่งทุกคนแดดกำลังเปรี้ยงอยู่เลยตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วทุกคนดูเพิ่งจะถึงนครสวรรค์มาได้แค่สองร้อยโลเองโอ้โหยังห่างครึ่งทางอีกยาวไกลนะไปฮะระยะทางของเรายังเหลืออีกห้าร้อยโลไปกันต่อเดี๋ยวเราจะใช้ถนนเลี่ยงเมืองนะฮะออกทางด้านซ้ายมือนะครับผมผ่านจังหวัดกำแพงเพชรตากยาวไปทางลำปางนู่นน่ะลุยครับผม
หายไปเป็นชั่วโมงอีกแล้วไม่รู้ว่าไปไหนของเขาอีกแล้วเนี่ยหิวแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่เจียวไข่กินกับข้าวเปล่าให้นะ
ตั้งแต่เล่น TikTok ที่ เอฟ ซี แบบตัวน้อยเยอะมากวัยรุ่นนะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับผมเราเพิ่งข้ามสะพานแม่น้ำปิงนะฮะเพื่อจะมายังตัวอำเภอเมืองตากนะครับผมเรายังห่างเป้าหมายอีก สองร้อยเจ็ดสิบโลกันเลยทีเดียวอ่ะไปฮะ ไปกันต่อ
Touching me. Well, I'm a sucker for it, give it to me. The way she's looking at me, she's so damn perfect. It's so damn worth it. The secret.
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกันต่อ
<laughs> ขอพักก่อนไปต่อไม่ไหว <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอเถินนะจังหวัดลำปางเข้าสู่ภาคเหนืออย่างเป็นทางการแล้วก็ลำปางหนาวนะช่วงนี้นะ อ่ะเราก็ขี่มานะตั้งแต่สิบโมงจนตอนนี้ฮะใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้านะทุกคนเรามากันห้าร้อยยี่สิบโลแล้วยังเหลืออีกเกือบสองร้อยโลทุกคนเพราะว่าอำเภอเถินเนี่ยก็คืออยู่ท้ายๆของอ่าทางใต้ของลำปางแล้วเดี๋ยวเราต้องยาวไปอีกเป็นร้อยโลทุกคนถึงอำเภอลำอำเภอเมืองลำปางแล้วก็ยาวไปลำพูนเชียงใหม่ตอนนี้ขอพักก่อนไม่ไหวทุกคน <laughs> ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวไปเซเว่นเติมพลังก่อนอ่าจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยเดี๋ยวคุยคุยเพลิน
หนึ่งสองสาม
ขี่มาเหนื่อยๆฮะขอเติมความดีจะได้กระปรี้กระเป๋านะฮะคนหมดแรงก็ต้องเติมพลังทุกคนอ่าแต่ถ้าโทรศัพท์หมดแบตนะนี่ฮะทุกคนก็ต้องใช้ power bank นะฮะโดยเฉพาะของอาซากินะฮะอันนี้เป็นรุ่น โฟร์ in วัน นะใช้ดีมากทุกคนบอลเคยซื้อมาใช้เมื่อตั้งแต่ต้นปีนะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะเอาติดตัวมาด้วยนะฮะแล้วก็แบบหูฟังนะฮะไร้สายก็มีแบบมีสายก็มีบอกได้เลยว่าของอาซากินี่คือดีมีขายทุกเซเว่นเลยนะฮะถ้าหากใครฉุกเฉินเข้าเซเว่นนะฮะหาของพวกนี้แนะนำอาซากินะฮะแต่ตอนนี้ไปจ่ายตังค์ก่อน อ่ะทุกคนพักคนก็ต้องพักโทรศัพท์ด้วยนะชาร์จแบตและอันนี้ฮะ power bank นะครับรุ่น โฟร์ in วัน ของอาซากินะที่มีข้างในบอลก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีเลยทุกคนใช้มาอย่างยาวนานนะหน้าจอก็อาจจะขรุขระนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นขนาดความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของเขาก็คือจะมีสายชาร์จถึงสี่เส้นด้วยกันนะสามเส้นเนี่ยฮะสำหรับชาร์จแบตเข้ามือถือไม่ว่ามือถือของคุณจะเป็นแบบหัวชาร์จชนิดไหนนะอาซากิเขาก็มีรองรับนะครับเรียกว่าซื้อมาปุ๊บชาร์จได้เลยทันทีเพราะว่ามีแบตแล้วก็มีสายมาให้เรียบร้อยไม่ต้องพกสายให้วุ่นวายส่วนสายที่สี่ฮะจะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี เอ นะฮะเพื่อที่เราจะชาร์จไฟเข้ากับตัว power bank เอาอันนี้ฮะไปเสียบกับหัวอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไฟได้เลยเรียกได้ว่าสะดวกสุดๆใส่ใจมากนะเพราะว่าเขามีหน้าจอ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยฮะและไม่ได้แค่ความสวยดีไซน์ดีความใส่ใจขนาดนี้นะอันนี้ฮะได้มาตรฐานด้วยฮะมาตรฐานมอกนะครับใช้แบตเตอรี่แท้กันเลยทีเดียวและมาตรฐานมอกได้ทั้งตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในแล้วก็ตัว power bank ที่อยู่ด้านนอกอีกอย่างมั่นใจได้กับแบรนด์อาซากินะฮะเพราะเขาผลิตจัดจำหน่ายมากว่า ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวฮะในร้านค้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นแบบนี้แหละฮะทั่วไปและสินค้าเขาทุกชิ้นกล้ารับประกันหนึ่งปีกันเลยทีเดียวนะบอลใช้งานมาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นหูฟังแบบไร้สายมีสายกับสายชาร์จเขาก็มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นถ้าหากว่าเดินทางช่วงวันหยุดเทศกาลวันหยุดยาวหรือว่าปีใหม่ฮะเดินทางไกลๆเกิดแบตจะหมดไม่มี power bank แวะได้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะหรือว่าจะเป็นหูฟังฟังเพลงเพลินๆในระหว่างการเดินทางนะแต่ตอนนี้ขอชาร์จแบตครับผมแล้วก็เติมพลังนะเดี๋ยวไปกันต่ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบโลเลยทีเดียวทุกคนแล้วก็อ่ะได้เล่นเฟซพังๆฮะเราไม่ห่วงเรามีแบตเตอรี่นะฮะไว้ใช้ตลอดการเดินทางครับผม พักกันจนหายเมื่อยตูดทุกคนเกือบสองทุ่มแล้วอ่ะอันนี้เราก็ชาร์จแบตนะฮะอ่าใส่กล่องไว้ก่อนเพราะว่าจากนี้ไปนะครับอำเภอเถินสู่ลำปางก็คือทางตรงยาวเลยฮะไม่จำเป็นต้องดู จี พี เอส แค่ต้องขับขี่ปลอดภัยแต่ตอนนี้เราก็กระชุ่มกระชวยแล้วฮะดีดขึ้นมาหน่อยนึง ไปครับผมไปลุยกันต่อมาดูกันว่าปลายทางร้านมาม่าจะเปิดหรือเปล่านะวันนี้ฮะแต่ปกติเนี่ยร้านนี้เขาปิดดึกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเขาดันมาปิดร้านวันนี้นะฮะวันจันทร์เราก็อดกินกันเลยทีเดียวโอ้โหหวานใจต้องว่าเราแน่ๆเลยถ้าเราไม่ได้มาม่านะอร่อยอร่อยกลับไปฝากกันนะเอาว่าแล้วก็ไปกันต่อครับผมอ่ะไป ไปรับอากาศหนาวเย็นของภาคเหนือกัน วู้ฮู้ เมื่อยโอเคตอนนี้ถึงเมืองลำปางครับผมเตรียมออกจากตัวเมืองเพื่อข้ามเขาไปยังเมืองเชียงใหม่หนึ่งร้อยโล โอ้ยเมื่อย เย้ ห้าทุ่มทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงเมืองเชียงใหม่แล้วนะไปครับไปกันต่อนะอีกสิบกิโลไปหามาม่าร้อนๆยังร้านเด็ดกินกันครับผม อ่าสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะฮะ อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะภารกิจการขี่ตูดเหล็กออกมาตั้งแต่สิบโมงจนตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะฮะทุกคนความเมื่อยตูดไม่เท่าไหร่แต่ความหนาวนี่โคตรหนาวนะใช้เวลาเดินทางคือสิบเอ็ดชั่วโมงกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดสิอ่าสิบสามชั่วโมงทุกคนแต่รวมเวลาพักระหว่างทางนะแล้วนี่ฮะบรรยากาศร้านฟ้าธานีในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะตอนนี้คือห้าทุ่มทุกคนผู้คนก็ยังหลั่งไหลนะมาทานมาม่าร้อนๆปาตรงปาร์ตี้ยามค่ำคืนดึกดื่นแล้วมาซดมาม่านี่คือผมเข้าใจเลยว่าสะใจมากตรงนู้นเขาก็จะมีป้ายนะฮะบอกว่าเปิด สิบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับบ่ายสามแล้วก็ปิดประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีมีเบอร์โทรด้วยนะเผื่อใครจะโทรมาก่อนนะฮะแล้วก็ตรงนู้นก็จะมีเมนูนะฮะเห็นไกลๆก็จะมีหลากหลายเหมือนกันทุกคนราคาตั้งแต่อ่าห้าสิบ หกสิบนะฮะแล้วก็อันนี้อุ้ยนี่ทุกคนเขากำลังต้มกันแบบ ขออนุญาตถ่ายนะครับผมนี่ฮะทุกคนสี่หม้อแบบเดือดปุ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 ดเลยนะแล้วนี่ฮะหวานใจเราอยากกินมาม่าต้องได้กินแบบมีคุณภาพนี่ครับมีหมูมีปลาหมึกมีลูกชิ้นหลายอย่างเลยแล้วก็มีผักด้วยอันนี้คือใช้มาม่าเลยใช่ไหมฮะยี่ห้อต้มยำเนาะส่วนใหญ่ต้มยำแล้วเห็นมีหมูสับอันนั้นก็คือต้องสั่งเหรอฮะ
ค่ะ อันนี้คือมาม่าหมูสับ
อ๋อแต่ปกตินี่ก็คือจะเน้นเป็นต้มยำอยู่แล้วเนาะอ๋อโอเคครับผมแล้วก็อันนี้เปิดมาตั้งแต่ปีอุ้ยทุกคนเปิดหลังผมเกิดแค่สองปีเองครับผมเกิดสองสี่นี่เกิด ที่นี่เกิดมาตั้งแต่สองห้าสองหกนะทุกคนก็สี่สิบกว่าปีกันแล้วนะฮะก็ปกติก็จะสั่งนะฮะถ้าใครมากินก็จะเน้นเป็นต้มยำนะฮะให้มันแซ่บๆนะฮะแต่ว่าถ้าใครอชอบแบบหมูสับเขาก็มีเหมือนกันและที่สำคัญนะฮะทุกคนที่นี่สาเหตุที่ทำให้เขาโด่งดังมีชื่อเสียงและเป็นเอกลักษณ์ว่าร้านนี้คือมากินมาม่าต้องที่นี่นะฮะเพราะว่าเขามีน้ำพริกสูตรพิเศษนะฮะเนี่ยเป็นน้ำพริกเผานะครับก็จะตั้งอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้วยพูนๆเขาก็จะใส่ผสมลงไปด้วยนะซึ่งเขาก็จะใช้เครื่องจากมาม่านั่นแหละฮะหยอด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 ลงไปนะผสมกับเครื่องเทศต่างๆนะฮะแล้วเขาก็จะใส่น้ำพริกเผาสูตรพิเศษด้วย ลูกกินกูหอมฉุยมากทุกคนเมื่อกี้เราเห็นที่เขาเสิร์ฟเป็นถ้วยนะฮะลิ้นร้อนๆให้กับลูกค้าเขาดูโอ้โหดูน่ากินมากเดี๋ยวผมเอาถ้วยนึงนะฮะขอแบบพิเศษเลยหกสิบเพิ่มเครื่องเพิ่มเส้นอ่ะมาเดี๋ยวยังไงก่อนเอาไปฝากหวานใจเราขอโซยก่อนมาม่าร้อนๆนะทุกคนแก้กับอากาศหนาวที่เราข้ามดอยมานะเติมพลังเพราะเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันต่อนะฮะอีกเจ็ดร้อยโลนะทุกคนดังนั้นเดี๋ยวเติมพลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งไปให้หวานใจด้วยฮะอ่ะทุกคนมาแล้วฮะมาม่าร้อนๆกับอากาศหนาวๆแล้วดูฮะควันขโมงโฉงเฉงเลยทุกคนโอ้โหแล้วจะบอกว่ากลิ่นคือหอมมากนะอันนี้คือเขาก็ปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ฉีกเครื่องต้มยำนะฮะที่อยู่ในมาม่านั่นแหละครับยัดลงไปแล้วเขาก็จะเติมนะฮะอันนี้เป็นน้ำพริกเผาสูตรพิเศษก็มีความเผ็ดนะฮะจริงๆอันนี้ฮะคือเขาเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราชิมดูก่อน อือหือ ความเผ็ดคือได้เลยฮะทุกคนกำลังดีแต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดเยอะนะก็เติมลงไปอีกแต่อันนี้คือไม่ต้องแล้วนะแล้วเขาก็จริงๆมีพวกน้ำปลาน้ำตาลเขาให้ปรุงเพิ่มได้นะแต่บอกได้เลยไม่ต้องปรุงแล้วฮะโซยกันเลยดีกว่าครับผม อือหือ อือหือ ผมมองว่ามันเป็นมาม่าอร่อยแบบอัปเกรดทุกคนเพราะว่าเนี่ยฮะได้สูตรน้ำพริกเผาพิเศษเนี่ยครับถึงขั้น ทำขายกันเลยทีเดียว แล้วก็มันร้อนๆทุกคนแล้วตอนเนี้ย เข้าสู่เดือนอ่าใกล้จะธันวาอากาศกำลังเย็นนะฮะที่เชียงใหม่แล้วเจอมาม่านะฮะร้อนๆแบบนี้ทุกคน เนี่ยฮะดูดิควันขโมงโฉงเฉง อื้อหือ แซ่บ ที่สำคัญมีทั้งหมูหมูสับนะฮะ ลูกชิ้นหมึกกรอบ เป็นท็อปปิ้งนะแล้วก็ใส่ผักด้วย โอ้โหโอ้ยนึกถึงหวานใจเลยที่รักเดี๋ยวลุงกินเผื่อนะจ๊ะ <laughs> ป่านนี้นอนแล้วยังรอมาม่าลุงก่อนเดี๋ยวลุงซื้อไปฝาก คุณแม่ค้าอร่อยมากครับ <laughs> ผมหายหนาวเลย <laughs> เดี๋ยวผมเอาแบบพิเศษแบบนี้นะฮะเอาใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวจะเอาไปฝากหวานใจให้หวานใจได้กินของอร่อยเหมือนกัน <laughs> เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยทุกคนแต่ว่ามันโคตรแซ่บแบบสะใจแบบปี๊ดขึ้นหัวเลยทุกคนดังนั้น ใครไม่ได้ทานเผ็ดมากนะไม่แนะนำให้เพิ่มนะทุกคนมันจัดจ้านอ่ะคำสุดท้ายไข่แดงจัดไป ขอบคุณนะครับ <laughs> มีโอกาสเดี๋ยวไว้มากินใหม่โอ้โหอย่างแซ่บอย่างตื่นอ่าทุกคนได้มาแล้วฮะมาม่าไปฝากหวานใจนะอ่าเก็บนะครับโอ้โห หวานใจเราก็ต้องได้กินของเด็ดอ่าทุกคนแล้วคือจะบอกว่าที่เห็นตรงนี้อาจจะแป๊บเดียวแต่ยืนคุยกับพี่เขานะแล้วก็คุยกับ เอฟ ซี ด้วยแล้วตอนนี้ทุกคนดูอ่าเห็นไหมนี่ เที่ยงคืนสามสิบสามกลับไปฮะกลับบ้านอีกเจ็ดร้อยโลเราจะถึงบ้านกี่โมงกี่ยามกันแล้วครับเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันแล้วกันฮะแต่ที่แน่ๆขากลับเนี่ยหนาวสั่นแน่นอนไปนะครับ <laughs> ครับผม โอเคลุย ไปกันต่อยาวไปเจ็ดร้อยกิโลสู่นนทบุรี bye bye เมืองเชียงใหม่ สวัสดีครับ จอด ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่าง่วงแล้วจะพักศาลานะ แต่ว่าหนาว <laughs> ขอเอาเป้นะฮะมาไว้ข้างหน้านะครับอย่างน้อยก็ช่วยลดปะทะ แรงลม ตอนนี้เราอยู่ในเขตลำพูนนะทุกคนตีหนึ่งกว่าแล้ว แล้วข้างหน้าก็คืออ่าอุทยานอะไรสักอย่างอ่าที่แบบอ่ารถจำไม่ได้แล้วที่รถไฟอ่ะ เอ่ออุทยานเออช่างมันเถอะ <laughs> ที่ต้องข้ามเขาอ่ะทุกคนจากลำพูนไปลำปางอ่ะเออ อุทยานที่แบบอ่ามีรถไฟอ่ะโอ้โหติดอยู่ในหัว นึกไม่ได้นึกไม่ออกหนาว อ่ะเดี๋ยวให้น้องตัดต่อใส่ไว้บนนี้นะอุทยานดอยอะไรไม่รู้สักอย่างนะ ไปทุกคน ข้ามเขาข้ามดอยกัน โคตรหนาว โอ้โหตีหนึ่งกว่านะ อยู่ในเส้นทางอุทยานบนเขาบนดอย สถาน
Times when everything feels great,
ไอ้สองครึ่งเข้าสู่เมืองลำปาง ก้าวไปครับผมมุ่งสู่จังหวัดตาก โอ้ยหนาว หนาว โคตรหนาว โอ้ยศาลาศาลาศาลา ศาลา โอเคศาลา เราก็เดินทางมารัวๆเลยนะ นี่ทุกคนตอนนี้ นี่เห็นไหม จะตีสี่แล้วฮะเดี๋ยวเรา ผูกเปนะครับขอสักครึ่งชั่วโมงเฮ้ยสักชั่วโมงดีกว่าทุกคนพักนะฮะ refresh ร่างกายแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อ โอเค อ่ะทุกคนขอสักชั่วโมงแล้วกันตั้งนาฬิกาปลุกไว้เรียบร้อยแล้วตีห้ามาเดินทางกันต่อ ขอพัก refresh ร่างกายแป๊บหนึ่ง หนาวๆแบบนี้ก็ต้องมุดถุงนอนนะ ช่วยได้ทุกคน โอเค ตีห้าเจอกันครับผม โอ้ย จะหกโมงแล้วครับผมตอนนาฬิกาปลุกนะ ปิดแล้วก็กะว่าเอออีกแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปไปมามา นี่เออ จะหกโมงแล้วตีห้าห้าสิบเอ็ดฮะ ไอเก็บไปแล้วก็ไป กันต่อเผลอกระพริบตานานไปหน่อย ไปครับผมไปลุยกันต่อ ยังหนาวอยู่นะครับผมอัปเดตกันนะตอนนี้หกโมงเก้านาทีนะฮะเราก็ยังอยู่ในโซนขุนเขาและความหนาวเหน็บของจังหวัดลำปางนะฮะอีกประมาณสักห้ากิโลก็จะเป็นตัวอำเภอเถินนะครับก็ที่เราพักกันที่ปตทนั่นแหละครับผม ตอนนี้ยังอยู่ห่างบ้านอีกห้าร้อยสิบหกกิโลฮะ เราขี่มาเกือบสองร้อยกิโลแล้วทุกคนเมื่อคืนนะฮะแล้วก็ไม่ไหวนะฮะมา พักสายตานานไปนิดนึงนะฮะ โอ้โหทุกคนเพลีย ตื่นมาตามนาฬิกาปลุกแล้วฮะแต่ว่าขอนอนอีกนิดนึงมันอีกนิดนึงไปชั่วโมงเลยทุกคน <laughs> อ่ะไปครับจากนี้ไปนะ refresh ร่างกายเรียบร้อยฮะทุกคนเวลาเราได้งีบแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะร่างกายจะฟื้นตัวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็เช้าแล้วพระอาทิตย์โผล่ ก็ไม่หนาวแล้วทุกคน อ่ะไปฮะ ยาวไป จี พี เอส บอกว่าเราจะต้องเดินทางกันอีกแปดชั่วโมงกว่าเลยทีเดียว ลุย แปดโมงเช้าครับผมตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองตากอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะ อ่ะไปครับผมไปกันต่ออีกสี่ร้อยโล
In an endless dusk we prospered. When everything was bright and new.
เที่ยงตกแดดเปรี้ยงๆครับผ่าใจกลางเมืองนครสวรรค์ไปกันต่ออีกสองร้อยสามสิบโล
Moonlight dreamers.
เหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบโลถึงบ้าน ไปฮะลุยต่อ ถึงแล้วจ้า สี่โมงเย็นทุกคนถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะสิ้นสุดภารกิจ ไปซื้อมาม่ามาให้หวานใจนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย โลนะเติมน้ำมันไปนะครับก็ยังมีเหลืออยู่หน่อยนึงนะเติมไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ กับการเดินทางออกจากนี่ สิบโมงเช้ามาถึง สี่โมงเย็นก็ สามสิบ ชั่วโมงทุกคนใน สามสิบ ชั่วโมงนี้เรานอนไป สอง ชั่วโมงนะอ่ะ ไม่ไหวแล้วฮะเพลียเอามาม่าไปให้หวานใจดีกว่านะหวานใจต้องดีใจแน่เลยแล้วก็นี่ฮะสามสิบชั่วโมงแบตนะครับ power bank Asaki โฟร์ in วัน นะฮะยังเหลือนะครับผมอยู่ได้นะฮะทั้งวันนะครับเพราะอีแบตก้อนนี้เลยไปฮะหาหวานใจกันนางหนูลุงไปซื้อมาม่าที่หนูอยากกินมาให้แล้ว
หายไปสองวันหนึ่งคืนมาพร้อมกับมาม่าที่อืดแล้วเนี่ยนะอ้าวอ้าวน็อกหลับไปแล้วซะงั้น